ค่ะ เข้าพรรษาปีนี้คนมากเลยนะคะ คนเยอะมากเลย เราทำยาหม่องมา 500 แบ่งไปอีกวัดหนึ่ง 150 เหลืออยู่ที่นี่นะคะ 350 แต่ผู้คนมาร่วมทำบุญประมาณ 1,000 เยอะจริงๆ เต็มศาลา คนเยอะมากค่ะ เป้าจริงๆ ของเราที่เราตั้งเป้าไว้ 500 ขวดนะคะ แต่ทีนี้ว่าก็มีผู้ร่วมสมทบทุนทั้งหมดนะคะ 350 ขวด ฝั่งนู้นก็จะเป็นผู้สูงอายุที่เข้าวัดนะคะ บุญครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ผู้มีจิตศรัทธาที่สมทบทุนทำยาหม่องมาให้กับผู้สูงอายุและผู้เข้าวัด อีกวัดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาให้ดูเนาะ ปีนี้เราคนมันเยอะ เราได้แค่สองวัดค่ะ ปีหน้าเราจะทำสักประมาณห้าวัด สาธุบุญด้วยนะคะ พี่ๆ น้องๆ ที่ช่วยสมทบทุนในครั้งนี้ ขอบคุณมากค่ะ